สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้พาทัวร์จัดให้ วันนี้ทำอาหารเช้า ตื่นเช้าแล้วนะคะ วันนี้ก็สดชื่นขึ้นแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านวันนี้ แต่ตอนนี้ทำกับข้าวอาหารเช้าก่อนเดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็เก็บเต็นท์เก็บที่นอน ตอนนี้ครัว ครัวรถนอนตอนเช้าๆเป็นอะไร ก็เอาแบบง่ายๆเนาะเพราะว่าเราต้องเตรียมตัวเก็บเต็นท์เก็บของทุกอย่างก่อนก่อนเที่ยงเราจะออกก่อนเที่ยง ปิดม่านเด็กๆนอนอยู่ ขั้นตอนแรกเราก็ทำเบคอน เดี๋ยวจะทอดไข่ดาว ทอดไข่ดาวแล้วก็เบคอนหอมหอมหัวใหญ่ ทอดไข่ ทอดไข่ดาวแป๊บนึง เบคอน อย่างอื่นก็ต้องทอดไข่ดาวก่อน เพราะว่าไข่ดาวจะเอา พอทอดเบคอนแล้วน้ำมันมันจะมันจะไม่ไหม้นิดหนึ่งเพราะเราจะเอาน้ำมัน เราจะเอากรอบๆเป็นทอดไข่ดาว ก็อาหารง่ายๆนี่แหละ ตอนเช้าอาหารง่ายๆเลยเป็นไข่ดาว อืม ก็ทุกคนก็เคยเห็นแล้วเนาะไข่ดาวก็ง่ายๆธรรมดา อะไร <laughs> ตา ตารูปอะไรดำๆจัง ทอดไข่ดาวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เติม เติมลิปมา ไข่เดียวเอ้ไข่เจียวเราเอ้ไข่ดาวเราง่ายๆอืม ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วงพาทัวร์เนาะพาทัวร์มาพักผ่อนก็ รู้สึกว่าตัวเองตัวตัว ตัวมันหนาวมาก มันหนาวแล้วเย็นถึงกระดูกเลย แล้วก็ มันเย็นถึงกระดูก แล้วทีนี้ก็เลย ที่นี่เขาพอดีเลยที่นี่เรา search ดูแล้วว่าที่นี่เขามีอาบน้ำอุ่น อาบน้ำอุ่นแล้วมีซาวน่าเราก็จะได้ร่างกายข้างในเราไอ้นี่หน่อยเราก็มาทั้งซาวน่าด้วยทั้งอาบน้ำอุ่น น้ำอุ่นที่เป็นน้ำเดือดๆเลยน้ำที่เขา ทำแบบเดือดๆก็ค่อยดีขึ้นนะค่อยชั่วขึ้นขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วงพาทัวร์นะคะ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว ทอดไข่ มีน้ำอยู่ใน มีน้ำอยู่ในในกระทะ เมื่อวานเราไปกินข้าวเมื่อวานกินข้าวนอกบ้านบ้างแล้ว วันนี้ก็กินข้าวในบ้าน ก็มาแค่สองคืนนะคะทุกคนก็กลับแล้ว เพราะพรุ่งนี้ไปทำงานด้วย กรรไกรไปไหนวะ อ๋ออยู่ ระหว่างที่เรา แกะเบคอนเราก็หั่นพวกหอมพวกอะไรไว้ในตัวเอ้ยทอดไข่ไข่ อะไร อาหารเช้าอาหารเช้าๆเราก็ง่ายๆไม่ ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานเมื่อวานจะเป็น เบคไอ้นี่เนาะเมื่อวานจะเป็น แพนเค้กแพนเค้กแพนเค้กนั่นแหละแพนเค้กก็ ทำง่ายๆ มันมีน้ำด้วยกระเด็นใหญ่เลย มันหนาวมากฝนตกด้วยแต่เช้าเลยทุกคนแต่ว่าไม่ได้ออกไปอ่ะ ไม่ได้ออกไป ข้างนอกเลยตื่นมาได้ยินแต่เสียงฝน อืมและที่สำคัญก็จานก็ไม่ได้เอาล้างที่นี่จะไปล้างที่บ้านนะ จะไปใช้ใส่เครื่องเลย ทอดหลายๆฟอง อยู่วันนี้ เพราะว่าเป็นวันที่แบบ เดินทางแล้วที่จริงอ่ะที่จริงอ่ะกับข้าวในตู้เย็นเยอะนะแต่ว่าเมื่อเราก็มาวันแรกเราก็กินมาม่าไป เนาะมาคืนที่สองแล้วก็กินข้าวนอกบ้านก็เลยกับข้าวก็เหลือก็ก็ไม่เป็นไรก็เพราะว่ามันเป็นตู้เย็นอยู่แล้วตู้เย็นตรงนี้อืมเราก็เอากลับไป กินเหมือนเดิมแล้วก็ออกจากตู้เย็นบ้านของเรานี่แหละมาไว้ในรถ ถ้าเราไปหลายวันก็โอเคเราก็จะได้ ซื้อ ซื้อตาม ซุปเปอร์ตลอดอืม อีกสองฟองเป็นเอาสักแปดฟอง มะเขือเทศกับพริกเราเก็บมาไม่ได้กินเลยนะเก็บมาจากสวนเนี่ย เบคอนวันนี้เราใส่นี่ด้วยดีกว่า เราใส่มะเขือเทศสักหน่อย จานเราก็ใช้เกือบหมดแล้ว เอาถ้วยน้อยๆนี่แหละ ใส่มะเขือเทศนิดนึงอ่า เวลามะเขือเทศ เรา